ບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແຕງໂມສາວລາວຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະມາເຮັດຕົ້ມນ້ຳ. <laughs> ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາຕົ້ມນ້ຳ ແລ້ວເຮົາກໍຈະເອົາໄຂ່ລົງໄປ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະຕົ້ມໄຂ່ ວ່າເຮົາຊິໄປເຮັດຫຍັງທຸກຄົນ. ຕົ້ມໄຂ່ແລ້ວເຮົາກໍຈະມີອັນນີ້ ຜັກສະຫຼັດ ເພື່ອຮັບຂວັນ. <laughs> ເຮົາກໍຈະຕົ້ມໄຂ່ລົງໄປ. ອັນນີ້ເຮົານຳເຮົາຊິອັນນັ້ນ ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ເສຍເວລາ ເຮົາກໍເລີຍເອົາໄຂ່ລົງໄປເລີຍ. ທຸກຄົນວ່ານ້ອງຊິພາທຸກຄົນໄປເຮັດອີ່ຫຍັງກິນ. ມັນກໍຈະມີໄຂ່ ຜັກສະຫຼັດ ເລັ່ນ ບັກນາວ ແລ້ວກໍຫອມ ຜັກຫອມ. ອູ້ <laughs> ນ້ຳມັນຊິຟົດແລ້ວ. ແຕກຊະແມ່ບາດນີ້. ໄຂ່ ຕົ້ມໄຂ່ໃສ່. ເອົາ ມັນແຕກໜ້ອຍໜຶ່ງອີ່ຫຼີແທ້ແມ່. ເມື່ອກີ້ບອກຫຼານໄປຊື້ ຫຼານບອກວ່າມັນແຕກໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນແຕກອີ່ຫຼີແມ່ ຄິດວ່າມັນເວົ້າຫຍອກ ແຕກອີ່ຫຼີເສີຍ. ຂະໜາດນັ່ງຢູ່ບ່ອນແດດນີ້ກໍຍັງບໍ່ຮ້ອນ ແຕ່ວ່າຂາຫຼານ <laughs> ມັນຊິດຳລະ. ໂອເຄ ເອົາໜ້ອຍໜຶ່ງອີກບໍ່? ແຕກອີ່ຫຼີເນາະ. ຂີ້ໄກ່ພ້ອມນີ້ແໝ ເປັນຫຍັງຕົ້ມຊື່ໆ ໃນໃບນີ້ ຝາໝໍ້ເຮົາຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍໃສ່ຝາໝໍ້ດ້ວຍ ເພື່ອໃຫ້ມັນສຸກເລັວ ເພາະວ່າອັນນີ້ເຮົາຊິຕົ້ມນ້ຳໄປອັນນັ້ນ ຈຶກ ຕົ້ມເປັດ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຈະໄປລ້າງຜັກກ່ອນນະ. ມື້ນີ້ໃຫ້ເພິ່ນມາອັນນັ້ນ ເຮັດເລືອດແປງເປັດໃຫ້ກິນ. ຜັກສະຫຼັດກະໂລລະ 25,000 ທຸກຄົນ. ຢູ່ນີ້ນະ ຢູ່ລາວນີ້ອີ່ຫຍັງກະແພງເບິດ ແຕ່ວ່າຖາມວ່າເງິນຫັ້ນນະ ມັນລົງເດ້. ເອົ້າ ມານັ່ງເສີຍ ຄືນັ່ງໂຄດເທ່ເລີຍທຸກຄົນ. ໂສດເດີນະ ຈີບໄດ້ເດີທຸກຄົນ. ມີເມຍ ໂສດບໍ່? ໂສດ ຈີບໄດ້. ອັນນີ້ກໍໂສດຄືກັນ ຈີບໄດ້ຄືກັນເນາະ. ອັນນັ້ນກໍໂສດ ອັນນີ້ກໍໂສດ. ມື້ນີ້ມີແຕ່ຄົນໂສດ.
หลังจากที่เฮาล้างผักแล้ว อันนี้ก็มีผักอันนี้ก็ ผักสลัดแล้วก็ผักชีผักซี <laughs> ทุกคน มื้อนี้เฮาก็จะบ่ได้เฮ็ดหยังหลายนอกจากเฮ็ดยำผักจ้า อันนี้ก็ส่วนประกอบของเฮา อันนี้มักเล่น มักเล่น แล้วก็มักไข่ <laughs> บ่แม่นไข่ แล้วก็อันนี้ก็คือไข่ไก่ อันเครื่องหยังก็ เขาเอิ้นอีหยังวะ บ่ฮู้คือกัน ทุกคน นี่ก็คือผัก เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็จะเอาอันนี้ใส่ก่อน แม่เอาบ่วงมาให้แหน่ เฮาก็จะเอาอันไข่บ่ใส่ เฮาใส่อันนี้ก่อน บักเลนก่อน ใส่บักเลนลงไป บักเลนก็คือมะเขือเทศค่ะ แล้วก็อันนี้ นี่เนาะ บ่วงมาให้แหน่ บ่ เอาบ่วงน้อยๆ หั้นนะ บ่วงตักกินหั้นนะ ตักแกงกินหั้นนะ ทุกคน อันนี้ถุงละ 4,000 <laughs> 4,000 กีบค่ะ บ่แม่น 4,000 บาทค่ะทุกคน แพงอีหยังก็แพงเบิดอยู่นี่นะ แต่ว่าค่าดองหั้นนะ ลดลง ลดลง ว่าซั่นแหล้ว ชิมเบิ่ง รสชาติหอมมาก บ่มาหา ลงจะตกค่ะทุกคน หันซ้ายหันขวามาคือ อย่างน้อยก็บ่ได้กิน เอาบ่วงตักกินให้ก่อน นั่นก็มันแถมมันว่าล้างถ้วยอยู่ทุกคน บอกให้เอาบ่วงตักกินมาให้ก่อน ก็บ่เอามาให้เลย แถมมันโดนละ เขาคั่วมาโดนละ
โอ้ โอ้ เรียน
Thank you. มันก็จะใส่ไข่ อันนี้คือซอสมัน อันนี้เฮาก็เอาไข่ไก่ ไข่เหลืองหั่นมาตำใส่เครื่อง แป้งนัวอีหยังใส่โลด แล้วแต่ทุกคนที่มัก แต่ว่าถ้าว่ายำผักหวานมันต้องแซ่บ มันต้องเน้นหวานอย่างเดียว คนต่างประเทศเขาจะใส่มายองเนสค่ะ แต่อันนี้ใส่ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่แดงค่ะ มาไหม เฮ็ดนำกันนะ เขย่าสิ เดี๋ยวเราเขย่าก็ได้ มัดให้เนี่ย อันนี้ก็เห็นแต่แขนทุกคน <laughs> บ่มีคนจับกล้องให้ จะเป็นยูทูบเบอร์นำเขาอยู่ แต่ว่าบ่มีคนจับกล้องให้ ก็เลยเอาแต่ขากล้องนี่แหละ อันนี้ลงมือ
มือลง
ก็คือเขาใส่อันนี้ยังก็ใส่ถุงอันนี้แล้วทุกคนอย่าบูรีนะคะ อันนี้กระบางกล้องค่ะเอาออกให้หน่อยค่ะ แล้วเราก็จะเขย่าเลยค่ะ จับโต๊ะให้คอยแน่ หันกล้องปุ๊บปันไว้ได้ไหม เตรียมปรุงกับเติม น้ำหนู เออ
<laughs>
ทุกคนอายกล้อง เพราะว่าโดนเราบ่ได้ถ่ายน้ำกันตอนนั้นแรกเขาถ่ายน้ำกันอยู่เนาะตอนซ้อมเขาอยู่บ่คานค่ะนะ เขาถ่ายน้ำกันอยู่บัดนี้ ก็คือแบบอันนี้ไปไทยนะไปไทยไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยเนาะวันนี้ก็เลยอายกล้องละโดนเราบ่ได้เห็น บ่ได้เข้ากล้องบอกกับผิด อือหือ อันนี้ก็คือขี้มือข่อยเด้ <laughs> แต่ว่าเขาใส่อันนี้ใส่ถุงยางแล้วบ่เป็นหยังดอกเนาะ เขาก็ต้องเขย่าเขย่าก่อน
แล้ว
เฮียบอก
อืม
บ่เป็นหยังมันหลายอยู่ เอาทิมเลยทีนี้ คือสิว่าหน่อยๆนี่แหละเนาะ จะว่าบ่
แล้วไว้หมาอีบวชนะเขาไม่ได้ให้เขาไปเลย
อันนั้นจงไว้ทางนั้นเขาใส่เลือดเป็ดก็ได้
แอร์เข็มเข็มขี้มือ พอรอหนึ่งนะ
เออพอแล้วเอาไปเลย ไปไปโอ้ย
เอาเบิ้งอยู่และล่ะ
ไปไหม
เพื่อเหรอ
<laughs>
เออสิบแล้วทุกคนเบิ่งคนซื้อซิม ลูกพี่ลูกน้องกันนะคะทุกคนโสดอยู่เมื่อกี้เขาก็บอกไว้แล้วนะทุกคนเนาะจีบได้เด้อจีบได้บ่
ได้
นะจีบได้เพิ่นบอกว่าจีบได้ ลูกพี่ลูกน้องกันเดี๋ยวก็เป็นลูกน้องเราวัสันแล้ว แม่เอาไข่ใส่บัดนี้ ไข่ใส่ลงไป เมื่อกี้น่ะเขาซื้ออันเอ้าอันนี้ก็ตอนปักขยายเขาป่าบ่ถึง มื้อเช้าหั่นน่ะเขาซื้ออันอย่างก็มันแก้วใส่ไปแล้วแต่เขาลืมเอามาทุกคนปกติน่ะเขาก็จะใส่อันบางคนเขาก็จะใส่ซีนน้ำซีนหมู แต่ว่า ก็คือถุงนั่นน่ะลืมเอามาเลยทุกคนเขาก็เลยกินอย่างซีแหละ โอ้ยเฮีย
เจ้าอีดู
เอามาสิเอามา เดี๋ยวเขาตัดออกคลิปเนี่ย
อุ้ย
เอาดีดีๆนี่ เฮาใส่ไข่ขาวไปแล้ว อันนี้ก็ตอนบักใหญ่ทุกคน หืม กินได้ได อือหือคือว่าน้ำซอสมันน้อยเนี่ย แต่ว่าเฮาก็เอาไข่เครื่องแตะดิ กินจังซี่แหละ มันจังแซ่บฝีมือข่อยนี่แหละ เอาสิเบิ่งดู อันนี้ก็เอาออกก่อน ทุกคนอย่าว่ากันเด้อ ว่าเฮาเฮ็ดเองกินเองมันใส่จังซี่แหละ เขาเฮ็ดขายกับเขาจังใส่จังซี่คือกันแหละ อืม แซ่บไปเลยเนาะ แซ่บปะ อืม อร่อยนะทุกคน อืม อ้าว เห็นสองคน ว่าเขาบ่ฮู้ว่าเฮ็ดแล้ว ถ้ามีชิ้นหมูใช้มันทั้งแซ่บอีก ใส่มือทุกคนบ่ต้องใส่บวง หรือว่าช้อนใส่มืออย่างเดียวมันจังแซ่บ อื้อหือ คือคนอีสานเขาเนาะเขาใช้มือคือกันบอกทุกคน คนลาวเขาก็ใช้มือคือกัน เขาจะบ่ใช้ช้อนบ่จังน้อยเขาว่าจั่งซี้เขาก็ว่า เอ้า คนเขากินเขาก็ใช้มือคือกันเนี่ยแต่มันแม่นอยู่ใช้มือแต่ค่ะมือหันมันจับช้อน แต่อันนี้คือมือจับกินเลย อืม ค่ะ มาเลยคนมากินนำกัน หันบ่รังเกียจกัน <laughs> รังเกียจบ่ กินฝีมือข่อยแซ่บบ่
เอา
เอาไปแล้วอ่ะ
อืมครับ
ไปใส่ เอากินผู้เดียว
เอาไว้เจ้ากินยังไม่เดียวไหน
อืม
โอ้ย
อืม เดี๋ยวเลยอันนี้เขาชิมซื่อๆนะ
ไว้สิมา
ชิมนะ อืม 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 บอกเออใครกินได้ไหม อายเขา
อ่ะแกมากินน้ำมัน
เออ
แกโซ่หัว
อืม
ตัวเองนั่นไง
อืมนะ
อืม
มันกินอยู่นอกบรรยากาศดีกว่า มันคนเบื้องหน้าคือกันบ่ บอกไอ้น้อง
มีชาตู้กัน
อืม
ชาตู้
อย่าคิดเลยว่าเป็นแฟน ตอนแรกมันเป็นเพื่อน
เอาไปเฮ็ดอัน
เออ ไม่เหรอ โดนเราไม่ได้กิน ก็คือว่าแซ่บอยู่ แซ่บอ่ะ
ไอ้พวกเราเนี่ยจะให้คลิปมาเนี่ย ให้โดดเนี่ยไอ้เก๋
แซ่บมากทุกคน ให้จังซี่มันก็แซ่บทุกอย่างบางคนเขาก็จะใส่มายองเนสแล้วก็ ไม่บอกมายองเนสมันค่อยว่าถือบ่ถือค่อยฮู้เห็นคนต่างประเทศเขากินจังซั่น แล้วคนลาวเขากินจังซี่ ก็คือ ยำสลัดค่ะทุกคนไปดิ ลาก็ขอโตไปกินก่อนเด้อทุกคน คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ กะบางเทื่อก็โดดๆมาได้ถ่ายคลิปเทื่อนึงกะฝากทุกคนติดตามเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อไปแล้วบ๊ายบายอันนี้คือ